คิดถึงสุดหัวใจ แอนนาเปิดคลิปเสียงแตงโม ลั่นไม่มีใครมาอ้อนแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แอนนาทีวีพูลได้โพสต์เฟซบุ๊กเป็นข้อความเสียงที่แตงโมนิดาส่งมาให้ พร้อมเขียนข้อความระบุว่าเหมือนคนบ้านั่งฟัง Voice ที่โมส่งมาให้ซ้ำๆ เพื่อนเอ๋ย ฉันจะไปต่อจากความรู้สึกนี้ยังไง เป็นข้อความเสียงที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ วินาที โดยแตงโมได้พูดว่า แอนนา พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะรีบไปเลย ฉันสอนลูกเรียนซูมเสร็จประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ ฉันไปถึงเธอสองโมง ฉันขอกินข้าวหน่อยนะ เธอสั่งข้าวไก่ทอดกระเทียมไข่ดาวราดข้าวให้ฉันหน่อยนะ แอนนานะ ขอบคุณค่ะ ทางนี้แอนนาได้คอมเมนต์ต่อใต้โพสต์ดังกล่าวว่าโมเป็นคนพูดเพราะกับทุกคน ถนอมน้ำใจทุกคน เพื่อนผู้หญิงที่สนิทที่สุดไปสวรรค์แล้ว ไม่มีใครมาอ้อนแล้ว ภายหลังโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป มีคนเข้ามาให้กำลังใจแอนนาเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ระบุว่าคิดถึงแตงโมและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แตงโมเป็นคนที่จิตใจดีมาก เป็นผู้หญิงที่แกร่งและรักเพื่อน พร้อมชมแอนนาว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆ
นะพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะรีบไปเลย ฉันสอนลูกเสร็จสอนสอนลูกเรียนซูมเสร็จสักประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆใช่ไหม ฉันไปถึงเธอสองโมง ฉันขอเธอกินข้าวหน่อยนะ เธอสั่งข้าว ไข่เอ้ยไม่ใช่ ไก่ทอดกระเทียมไข่ดาวราดข้าวให้ฉันหน่อยนะแอนนานะขอบคุณค่ะ ไก่ทอดกระเทียมราดข้าวนะ